เดี๋ยวจะลองยิงดูที่กลางสระนะคะ เลยกลางสระ
แบบพิการ
โดนไหม
โดน ออกซ้ายนิดนึง เดินออกซ้ายนิดนึง เดินหลบทางซ้ายนิดหน่อย หมุนเชือกมา หมุนเชือกเลย
ของพี่นัทยาวไปสักหน่อยมัน
จับเชือก จับสองอย่าง จับสองข้าง
เป็นยังไงคะ